เอามาดูโซนรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นะครับอ่ามาหลายๆคันมากว่ายี่สิบกว่าคันรอบนี้มานะครับมีเยอะเลยนะครับรอบนี้เข้าใหม่นะไม่ว่าจะเป็น
จ้ะยี่สิบเอ็ด
C นะครับ C นี่เท่าไหร่นะขั้นแรกนะเขา
ซีคันนี้สตาร์ทติด
สตาร์ทติดนะ
สามพันเก้าจ้ะ
สามพันเก้านะครับ
จ้ะ
เอาไปต่อยอดได้เลย สามพันเก้า เอกสารไม่มีเนาะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีนะครับข้างในอะไรนะสปาร์กบ่
อันนั้นสปาร์กจ้ะร้อยสามห้า
สปาร์กล้อแม็กโอ้สปาร์กร้อยสามห้าหมดนะ
แม่นจ้ะ
เท่าไหร่
ตัวนั้นน่ะห้าพันบาทมีเล่มจ้ะ
ห้าพันบาทมีเล่มนะครับสปาร์กหนึ่งสามห้าห้าพันบาทมีเล่ม
จ้ะ
โอ้มีหลายๆคันนะครับมีหลายๆคัน เรียบร้อยมีเล่มเนี่ยเท่าไหร่นะ
ข้างในจ้ะ
เนี่ย
อันนี้บอกสี่พันห้าจ้ะ
สี่พันห้านะครับ
จ้ะ
สี่พันห้า โอเค แถวนี้
ออโต้กับคลิกแล้วก็เวฟ
นะครับ อ่าแถวนี้เลย
เวฟเวฟคันสีดำมีเล่มสี่พันห้าจ้ะ
มีเล่มสี่พันห้านะครับ
คลิกตัวนั้นสองพันเจ็ดสีแดงๆนะจ้ะ
สองคันแดงนี้สองพันเจ็ด
จ้ะแล้วก็มีโอร้อยยี่สิบห้านะสองพันห้า
มีโอร้อยยี่ห้าสองพันห้า
จ้ะ
ไปเช็คเองเนาะ
จ้ะ
ไปเช็คเองนะครับ อ่าแถวนี้เข้าๆเอา ตัวไหนร้อยสิบเนี่ยจอดอิงอยู่นะตัวมันปังงังเนี่ยนะ
ได้จ้ะ
เออไม่ร้อยสิบป่ะคันที่สอง
อ๋อตอนนั้นผมแม่จ้ะ
แม่นสแมัทป่ะ
โอเวฟโอเวฟร้อยสิบไอ
เนี่ยร้อยสิบไอ
ตามสภาพสามพันเก้าจ้ะ
สามพันเก้ามีเอกสารไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเลย
สามพันเก้า
ร้อยสิบสามพันเก้ามีเครื่องมีล้อมีอะไรนะครับ
เครื่องนี้ล้อเครื่องกดลงอยู่
อืม เครื่องกดลงดูนะครับ อันนี้เรื่องของมอเตอร์ไซค์หลายๆคัน อ่าถอยหลังออกไปนี่ละง่ายๆเนี่ยพวกนี้ใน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 
ไม่คันนี้ นายร้อยสิบห้าพันห้าต่อรองได้มีเล่ม
มีเล่มนะครับห้าพันห้าต่อรองได้นะครับห้าพันห้า เยอะๆกันเลยเราเอาแต่ไฮไลท์กัน วี อาร์ นี่เท่าไหร่
วี อาร์ สี่พันห้าจ้ะ
สี่พันห้านะครับ
ตอนเอามาตอนแรกคนบอกว่าคนติดให้ฟังอยู่แต่หลังๆมานี่มีคนมาถอดเอาหัวเทียนออืก
อ่า อ ม สี่พันห้า
หัวเทียนหายแล้ว
ตัวนี้อะไรเนี่ยร้อยสิบป่ะเนี่ย
จ้ะอันนี้
อืม
ร้อยสิบมีเล่มได้ตัวนี้นะจ้ะ
ร้อยสิบ ตัวนี้มีเล่มเนาะ
แมน
ตัวนี้เท่าไหร่
หกพันบาทจ้ะเครื่องกดลงไฟมา
เครื่องกดลงไฟมาหกพันบาท
จ้ะ
ร้อยสิบนะครับ
เล่มเล่มแค้นอยู่นั่นแหละจ้ะ
มีเล่มเอกสารด้วย เนี่ย สนใจก็ทักมานะครับในเนี่ยเท่าไหร่มีเล่มขั้นเนี่ย
ห้าพันจ้ะ
ห้าพัน
อืม
ห้าพันห้าพัน สมาย ทางออกแล้วนะครับแล้วก็มาหาไอ้ใหญ่โซนิก
สมัยคันนี้หกพันห้า
หกพันห้ามีเล่ม
มีเล่มเครื่องกดลง
เครื่องกดลง
จ้ะยังไม่ได้เช็ค
อ่าโซนิก
โซนิคคันนี้มีเล่ม
มีเล่ม
หกพันบาทล้อแม็กล้อไม่ดุ้งล้อสวยเลยจ้ะ
หกพันบาท ล้อแม็กไม่ดุ้งนะครับ คือสีบ่มีนะ
ไม่จะขาดแต่ชุดสี
เออ ขาดแต่ชุดสีนะครับ เครื่องร้อยยี่ห้าเนี่ยไปหมดแล้วนะครับ ขายดีมากเลยเครื่องร้อยยี่ห้าเนี่ย เอฟ ซี ถาม ไปหมดแล้วอ้าวฝากเลยนะครับ มอไซค์อะไรนะครับอ่าพวกโช้คพวกล้อนะครับ มีเพียบเลยนะครับอ่าสนใจก็ทักมาเบอร์โทรใต้เม้นต์เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ